ดูน้ำหลากครับวันนี้ ดูน้ำหลาก เอ่อประตู น้ำห้วยเสนงเปิดนะครับ เปิดแรงมาก ตอนนี้ก็ท่วมแล้วนะฮะทุ่งนาท่วมหมดแล้ว ตอนนั้นเขาตักตักปลาเล็กครับ ปลาเล็ก ปลาเล็กมันจะมาข้างๆครับ น้ำไหลแรงมากครับ ความแรงของน้ำครับเปิดประตูระบายน้ำมาก็น้ำไหลแรงมาก ทาง ปลายน้ำนะครับ เป็นทุ่งนาตอนนี้ก็ท่วมนะครับตอนนี้ท่วมไปแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ตอนนี้มาดูทาง ต้นน้ำก่อน ตรงที่เปิดประตูระบายน้ำฮะ เดี๋ยวพาไปดู ที่น้ำมันออกไปตอนนี้ท่วมทุ่งนาหมดแล้วครับตอนนี้ น้ำแรงมากครับ นะครับจะเป็นน้ำวนครับเปิดมาก็จะวนเลยครับเห็นไหม น้ำจะวนตีกลับมาคืนครับเนี่ยจะวนมา จะวนมานี่คืนครับเนี่ย พอไหลออกมาจากประตูระบายน้ำครับ มันก็จะจะวนครับเนี่ยเป็นน้ำวนวนตีกลับมานี่คืน ไหลแรงมากฮะ เดี๋ยวพาไปดูด้านล่างครับ
ขอบ้านคาบเขาเริ่มเลี้ยงยัง โจ
อะไรนะ
ขอบ้านคาบอ่ะ
ทำไม
เขาเลิกเลี้ยงปลายัง
ยังยังเลี้ยงอยู่
เดี๋ยวได้
ปั่นเจริญเองหวัง เจริญเองหวังโอ้สนามได้เนี่ย ไกลไกลซ่าเนาะเนี่ยเนี่ย
บาทไปสอ
ปลาขาวครับ
ปลาสวายขึ้นแน่เลย เอาบึกด้วย ปลาขาวก็ขึ้นแล้วนะพี่เราบอกได้เกินเลย ไปแล้วพี่ ไม่ไม่กินอะเนาะไม่ไม่ไม่แบ่งไปกิน
ฝั่งนู้นก็น่าจะตักปลาขาวครับ ก็ได้เรื่อยๆนะครับฝั่งนั้นคือเขา เขาใช้เอ่อ นี่ครับ รอตักปลาขาวครับก็ได้เรื่อยครับปลาขาว นะครับ ตักปลาขาว ปึ๊บ ครับเขาก็ได้เรื่อยนะครับตัก ปลาขาวออกมาเยอะครับตอนนี้ อ่าตักอีกแล้วครับ ได้ทุกรอบครับ ปลาขาว แน่นอน อ่าตัก คืออยู่ครับได้เรื่อยครับตรงนี้
ปลาซิว ปลาซิวน้อย ทำไป ผสม
ไหลแรงมากครับไหลแรงมาก หน้าประตูระบายน้ำ ห้วยเสนงสุรินทร์นะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงจังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้ต้นน้ำเปิดระบายน้ำมาก็ปลายน้ำก็ตอนนี้ทุ่งนาก็ท่วมท่วมแล้วครับเริ่มท่วมแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูครับ เดี๋ยวพาไปดูครับผมไปดูปลายน้ำกันแถวทุ่งนาครับท่วมแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ ผมฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด้านหลังของห้วยเสนงนะครับ ท่วมนะครับนี่ โอ้ย รองเท้าหลุด น้ำเริ่มขึ้นสูงนะครับตรงนี้ นะครับ โอ้โห ตรงนี้จะเป็นสระนะครับก็ท่วมแล้วเรียบร้อย ตรงนี้ ฝั่งนั้นก็จะเป็นทางสุรินทร์ฟิชชิ่งนะฮะ ก็น่าจะ น้ำก็น่าจะไม่ถึงหรอกครับ แต่ทางนี้ท่วมแน่ครับทางนี้ <laughs> น้ำถึงแล้ว ทางนี้ก็จะเป็นทางฝั่งบ้านโคกยางครับอีกฝั่งหนึ่งของทางห้วยเสนงนะครับนี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระนะฮะ สระก็ท่วมหมดแล้วครับตรงนี้
ป่า นาไตร
ไตรมือไตร เมียนไตรเต้เมียนแต่ตึลิก
นั่นน่ะ ธรรมดาโหดเจโน่
ว่า
ได้รวดละ
นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองย่อยนะครับที่ท่วมเนี่ยเป็นคลองย่อย เริ่มท่วมหมดแล้วฮะ น้ำก็ไหลมาเรื่อยๆครับ ก็ถ้าไม่เปิดก็ตรงสปริงเวย์ตรงห้วยก็ท่วมแน่นอนครับ แล้ว เลยไปแล้วครับ น้ำน้ำถึงท่อไหมแต่แต่ถึงท่อนี้ดับน้ำตีเข้าเครื่องเลยนะครับอ่าถึงอยู่ อย่าดับแล้วกัน ท่วมท่อครับ น้องเสียงลุยไปนะครับนี่ โอเคไปได้อยู่ครับ ไปได้อยู่ โอเค ท่วมครับก็ ปล่อยอย่างนี้ประมาณสัก สองวันนี้น่าน่าจะท่วมหมดแล้วครับเพราะว่า น้ำขึ้นไวมาก เพราะทางนี้น้ำขึ้นไวมากครับ ประมาณสองวันน้ำก็ท่วมแล้ว เราก็กลับกันดีกว่า นี่ครับ เดี๋ยวเอาบรรยากาศไปดูกันนะครับ <laughs> น้ำขึ้น มาดูปลาด้วยแหละครับปลาก็ ยังไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่แต่ฝั่งนู้นนะปลาเยอะ โอ้ตะขาบ เอ้านึกว่าตาย ลอย <laughs> ทิ้งตัวลอยน้ำมาเฉยตะขาบ เราก็นึกว่าตาย ไม่เกินสองวันครับ ไม่เกินสองวัน ท่วมแน่นอนครับตรงนี้ ขาวแน่นอน ตอนนี้รถก็มาอีกคันหนึ่งแล้วนะฮะ ลุยน้ำไป เนี่ยครับสระเนี่ยครับแหล่งปลาใหญ่เลยครับเนี่ย เนี่ยครับ ปลาใหญ่เลยครับ ท่วมนี้น่าจะออกอยู่ครับปลา ท่วมสระเลยครับแหล่งปลาใหญ่เลยครับตรงนี้ สระนี้ไม่เคยแห้งครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดู อีกฝั่งหนึ่งกันนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็พามาดูอยู่ปลายน้ำนะครับ ตอนนี้อยู่ปลายน้ำห้วยเสนงนะครับอ่านี่นะครับประตูเปิดประตูเปิดน้ำจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ด้านหลัง ท่วมหมดแล้วฮะตอนนี้ท่วมหมดละ นี่ครับ นะครับ
มา
น้ำขึ้นไว
ก็เขาได้หวานแล้ว
นี่ครับนี่เห็นไหมครับ น้ำท่วมหมดแล้วฝั่งนี้ ทีนี้โซนจะอยู่ฝั่งทางบ้านเฉนียงครับ หวานละนะครับ ได้ไหมครับ
คิดว่าปลาอะไร
ปลาขาว
พารีบวิ่งไปตาแล้วรีบวิ่งไปดูหน่อยเต่าตัวใหญ่ เห็นมันเป็นคลื่นตรงนั้นไงแกก็เลยจอดไว้ตรงนี้ก่อนก็วิ่งไปดูก่อน
ปลาขาวหรือเปล่า
มาแล้ว
หวานบนคอนกรีตนะครับ
แบบไทยนะ ฮะ
คือว่าอาใจนุใส่ ไร
ก็มีดักไข่ดักมองครับตัวนี้หวานแหครับ น้ำขึ้นไวมากครับทางนี้ขึ้นไวมาก
เรามีขออนุญาตไหม ขออนุญาต
ฝั่งนี้ก็
จอร์จานไทยเจตี
จะเป็นที่นั่งชิวครับ ด้านหลัง หลังสปริงเวย์ครับ
ดูไปตักปลาซิว
อีกหน่อยเดียวก็ก็จะล้นแล้วครับหลังสปริงเวย์
ถ้าตักปลาซิวตักตรงนั้นน่ะ
ถ้าแต่ก็ซิวกันตรงไอ้ที่ที่พี่นั้นตัก
ไปตักตรงที่อาจารย์คอยยืนนะ ไอ้ต้นต้นไหนนะต้นนู้นน่ะ นะตักตักตรงนั้นน่ะ
สนุกสนานกันเลยนะครับทีเดียว ครับเดี๋ยวพา เป็นปลาขาวครับผ่าน
เที่ยงแล้วบอก
มันจะเป็นปลาขาวนะครับผ่านไปผ่านมา มีตัวอยู่นะครับปลาขาวปลาขาวปลาเล็กปลาน้อยนะครับฝั่งนี้ ครับ นะครับ ก็นั่นนะครับมีคนลงไปนู่นแล้วครับ นู่นฝั่งไกลๆนะครับ ใส่มองครับเดินไปนู่นแล้วเสื้อสีฟ้าๆนะครับไปละ ไปหาดักมอง ตอนนี้ปลากำลังออกครับ นี่ครับ โอเคครับผมฝากกดติดตามช่องด้วยนะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกด ไลค์ด้วยนะครับฝากกดแชร์ ช่อง ตาหนึ่ง ชาแนล นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม คลิปหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ